สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับอู่ช่างทันอู่บ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราหยุดงานไปเที่ยวหนึ่งวันหนีลูกค้าเที่ยวนะคะ แล้วก็กลับมานะคะ เริ่มงานแล้วก็มาทำงานที่เรารักกันดีกว่าค่ะทุกคน ลูกค้าก็รออยู่นะคะ เราก็จะ เอาอัดคลิปของวันนี้นะคะ เพื่อที่จะมาดูผลงานต่างๆนะคะ ว่าถึงขั้นตอนไหนให้ลูกค้าได้ดูกันนะทุกคน แล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าน่ารักมากลูกค้าเข้าใจนะคะ แล้วก็ ลูกค้าก็ใจเย็นใจดีน่ารักมากเลยนะคะ นี่คือรถที่เราจอดที่อู่รอที่จะทำสวยกันแต่ละคันนะคะ ลูกค้าก็ใจเย็นกันนิดนึงนะคะสำหรับมาที่อู่ช่างทันนะคะ บอกเลยว่าเราจะทำรถออกไปให้สวยเงาฉ่ำแล้วก็ถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สงกรานต์ปีนี้นะคะสำหรับคนที่เดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางไปเที่ยวนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ